พยายามจะจับแตะลงพื้นได้นักกีฬาพร้อม
ท้าวเวสสุวรรณนี่ไม่พอเลย หมดสองรอบสามรอบ
กรรมการพร้อมไหม แล้วก็อย่าลืมนะครับรอบนี้นะ6 ขวดเลยนะครับ เตรียมตัวทำงานแข่งขันนะครับ
มารับก่อนลูก
ตบมือต้อนรับทีมงานวัดอินทร์ต้องยกมือว่ากูเราเบอร์ 3ไอ้ยากูถามมึงเดินเพื่ออะไรบอกถามเพื่อ เอาละมึงมาวัดศาลาแดงมึงเจอเพื่อนยศตัวข้างหลังก็ข้างหลังก็ฟาฮัด วันนี้คุณพ่อเป็นประธานจัดตะกร้อลอดบ่วงและวิสาหกิจคุณอมรธีรวัฒน์ใช่ ลูกมหาแดงกันนี่วัดอินนี่มันล้มเลยไฟฟ้าไม่เตะแล้ว ลายจริงๆครับผมได้
เริ่ม
ต้องขอขอบคุณนะครับ ไล่ครับ มาฟา ฮัดพ่อเตี้ยมอส สีตวัด นะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงสำหรับสปอนเซอร์นะครับจัดตะกร้อระบงเราทีมงานปีที่แล้วนี่ก็ขอบคุณครับ ที่เรียนเชิญทุกผมมาปีนี้ขอคุณอรุณสะอาดสีมาช่วยครับถ้าเสร็จปุ๊บแดกข้าวเลยครับเขาเรียกนักกีฬาถามมาดูอะไรเลยแดก
ทีมนี้ครับ ทีมตะกร้อ ศิษย์วัดอินทารามครับ
น้ำก็แดกกาแฟก็แดกข้าวเสร็จก็ต้มน้ำอีกเดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านเลย ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ ท่านชนมาศขมาหรือจะมี นะครับและท่าน หทัยรัตน์ศรีจันยานนท์นะครับเจงอท่านเจี๊ยบแซ่แซ่นะครับแล้ว
สำหรับวันที่ 18 นะครับวันอาทิตย์นะครับมีตะกร้อผู้หญิงครับ
แม่ลี
ตะกร้อผู้หญิงล้วนครับ
ดาวเหวยนะครับคุณวิชัยพันธนะแสง
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
หมอศพ
หรือคุณลิศลาบุรณะ
จะแบงค์สักคนละใบ
และคุณเลียภูลทรัพย์เข้าบริษัทสมบัติ
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ก็แล้วแต่ ตามศรัทธา
คุณ พีเตอร์โดยคุณสมพลนะครับ
เชิญจ้า
คุณดวงพิษผู้การลายครับ10 คะแนนแล้วก็นะครับคุณกิตนะมีขำเจซิมนองขิด แล้วก็25คาร้อนะครับละอัดที แล้วก็ท่าน มาโนสร้อยทองแล้วก็ร้านดินทิปช็อปนะครับ แล้วก็ร้านฮวงจุ้ย บาร์แอนด์เลสลองร้าน วัดเสาแดงป๋าจุก เจ๊มวยกล้วยไม้คุณฉลองมามากร้อยตำรวจเอกชัยพันธ์ศรีเพื่อนและท่านสยามเสือภูคู่นะครับก็ขอประทานอภัยด้วย
เอาก่อนกลับบ้าน ต่อแบงค์สักคนละใบก่อนเร็ว
ไหลหมายเลข 4นะครับ12 คะแนนเดี๋ยวกลับด้วย
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แล้วแต่
ก็มาแล้วตอนนี้ช่องมาแล้วช่องไลฟ์สดของวัดศาลาแดงนะครับก็สำหรับนักกีฬานะครับ ก็ประกาศให้ทราบบางท่านยังถามว่าทำไมต้องจัดกติกาประเภทเสียบกอ นะครับมือใหม่นี่ เราถือในทะเบียนปี64ของคุณเล็กจำใจนะครับ ขอความกรุณาอย่างเดียวนะครับเสียบคอลายครับหมายเลข7
ทำบุญ 100 แล้วก็ หลวงพ่อ โสธร
เบอร์ 7ก็ประกาศให้ทราบสำหรับมีคนถามว่าอายุ 55จะให้ลงตลอดกาลโดยเฉพาะความรู้แหมมันพูดยากวะ
ประจำวันเกิด เฉพาะ 100 เท่านั้นนะโยมนะ มารีบมาจับจองกันไว้ซะก่อน
เพราะเราไม่ได้จัดคนแก่นะ
ก่อนที่จะหมด
แต่ต้องขออภัยด้วยท่านลงได้จะให้คะแนนหรือเปล่าผมไม่ทราบ และปีหน้าหัวหน้า ทางหลังเบอร์3เหรอ โธ่ไอ้เอ๊ะ
เอา เสา
15โธ่มึงก็เก๋าไม่จริง
ขอโชคดีจ้า
ไหนมันอยู่เชียงใหม่มึงดังเหลือเกินนะเอ๋
โตไปจะเป็นเด็กนะลูกนะ
เอาสิมาเลยโอมกับเอกเจอกันแล้วงานเข้า แม่ไอเดียเด็กเปิดป้ายรู้จักติดไอ้ห่า ระดับทีมชาติมานั่งเปิดป้ายแล้ว50เป็นกูไม่ไปอ่ะไหลตรงแดงมาได้7ไอ้ห่าพ่อมันก็ส่งเสริมเหลือเกิน แล้วลูกหน้าพี่ผายเลย
ขอโชคดีทุกคนนะมาสร้างบุญกุศล
ไหลเบอร์ 7 12คะแนนเข้าห้องน้ำเยี่ยวถังลุกผมมือใหม่นะมึงเล่นอย่างนี้มึงไปลงที่อื่น
หล่อปูนหล่อแม้ทำสร้างศรัทธาแรงในค่ำคืนนี้ คืนนี้ก็เป็นคืนแรกของการ
ไหลเกมไหลเกมไหลเกม เจอกับฟาฮัก
ญาติโยมมาหลากหลายปี
มาโบกมือหมายเลข
มารับหลวงพ่อโสธร
7ไอ้ห่า
มารับหลวงพ่อโสธรซะก่อนนะ
ทีหลังเกงหัวหน้ามึงดูบ้างว่าเบอร์ 3 กับเบอร์ 7มึงใส่คนละทีแน่เอาตอนนี้บัตรเริ่มขายแล้วนะครับคุณบิลลี่ขายอยู่บัตร20
วันไหนบอกเลยจ้า
บาทนะครับเป็นน้ำมันพืชนะของควรใช่ไหมครับ เอาละครับแล้วอย่าลืมบัตร100 บาทวันที่18เราจับเป็นรถไฟฟ้าโอ้โห สำหรับวิ่งในหมู่บ้านซื้อ ไปตลาดลายครับ12คะแนนเพิ่มหมายเลขอะไรวะเบอร์10เบอร์10ธนูกีแล้ว ว่า เจอทีมงานนะครับเด็กวัดอินวัดอิน โอ้โหนี่มึงเอากรรมการระดับฟีฟ่ามาเตะเลยว่าเบอร์8ไอ้ห่าวันนี้ยืนสนามปวดไข่เลยห่าตะกร้อสากลนี่เบอร์8ไม่ได้เป่าเขาไม่ให้เป่าเขาไปยืนไปสับห่ากลางสนามเลย
จ้า
แล้วก็นึกกรรมการห้ามมวยไอ้ห่าไปยิงให้เดินละ8คู่ไข่แจกไข่ตั้งเลยห่า
มาต่อแผงทำบุญคนละใบ เออจ้าจ้า
เป็นไงล่ะมันงานกับเขากูบอกแล้วแต่มีหัวเลยมีงัดไข่ด้วยห่าตบหน้ามึง
ขอโชคดีนะ
เฮ้ยเลยโยมมาไงวะ
ทำบุญมากทำบุญน้อย
มาไงวะ โอ
ได้บุญหมดทั้ง้ครอบ
ทีหลัง
มา
ลายตรงนั้นนี่ฉันมานั่งดูก็มา
รับหลวงพ่อโสธรก่อนจ้า มารับหลวงพ่อโสธรก่อน
ฮะ อ๋อโยมศิวัฒน์เหรอเอ้ยขอโทษเว้ย ไอ้ห่าไม่เลยถึงวัดเว้ย กูถามว่าลายเบอร์6เลยไอ้ห่าผู้ใหญ่อยู่ไหนวะพี่เล็กเอาไอ้ปุ้มคืนไปเลยถือว่าเอาคืนเลย
กับพระชัดชัยตานัน
ประกาศอะไร
มือ
ไปโล
ร่วมถวายปัจจัยประจำปี
12 คะแนน นะครับ
10,000 บาท
ก็สนุกสนานกันไปปีนี้เราจัดกันด้วยภายใต้กติกาเสียกรหนึ่งท่านใช่ไหมอาจารย์
ร่วมถวาย หลวงพ่อมา10,000จากโต้งแล้วก็ถวายประจำปี 10,000
นางคณะกรรมการทะเบียน 64แล้วก็วัดหนองแขมก็เหมือนกัน
คุณศรีโอสุวรรณพร
กรุณาอย่า ลงไปในซับรถไหลเบอร์ 4 12 คะแนนนะครับ
ร่วมลงทาน ใหญ่ ไม่ได้เขียนจำนวนเงินมา
วัดหนองแขม 22 กุมภาที่จะถึงนี้
คุณดวงเพชรคุณจิราธิดาทองอยู่รัก
แล้วไปจบกันวันที่ 3 มีนา
วัน 20,000 บาท คุณละออสุเวชคุณนักธุรกิจเติม 1,500 บาท
วัด พิกุลเงินบางใจไหลเบอร์ 62 คะแนน วันที่ 2 กุมภาถึงวันที่ 2 มีนาไล่เต็มหมายเลข 6วัดหนัง 6 ถึง
แม่เสวยโพธาแม่สุเทบัว นางแสงจันทร์นางศรีวิ
9 วัดหนังวิจิตรใช่ไหม
นางสุจารีนางสาว
เอาไปสักการะหลวงพ่อชินราชแล้ว
แม่วันมะลิ
แล้วก็วัดม่วง 6 ถึง 24 มีนา
ก่อน บ้านหรือว่าทางสมอสงก็
นะครับ
คุณป้าเล็ก
อาจจะรู้ติดแบงค์
บ้านจากและอมแย้ม
นะ
ต่อบุญต่อแบงค์สักคนละ
เข้าโรงครัว 500
วัดไผ่แชมป์ไปแล้ว
ใบ
ค่าน้ำค่าไฟ
ไว้รอปีหน้าแชมป์ปีหน้าอ้าวไม่
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แล้วแต่ตามศรัทธาโยม
ได้แต้มไม่ได้แต้ม
ครัว 500 บาท
100 บาท
ไม่ได้แต้ม
หลวงพ่อ
เอานะ
หลวงพ่อโสธร
6 นาที
ประจำวันเกิด
ไล่ก็หมายเลข 4ไล่เบอร์4ไล่เบอร์4
ให้หนึ่งองค์ เฉพาะ 100 เฉพาะ100 บาทนะจ๊ะ
ต้องถึง ลายเต็มเบอร์4ลายเต็มนี่ลูกพอเลิมใช่ไหมวะ พ่อชื่ออะไรวะ ใช่วะใช่วะใช่วะไอ้ห่ามันสับสนวะ
นี่ก็ ร่วมทำบุญในงานประจำปี
มาบอกเบอร์นี่
บ้านจ้า
ลูกอมรฟ้าฮัด
เพื่อความนั่งค่าน้ำค่าไฟบ้าง
ฟ้างามไม่อยู่ฟ้างามไปทำอะไรวะอียิปต์
งานประจำปีก็มีค่าใช้จ่าย
ไปขี่อยู่เหรอ
โรงครัว
ไปถึงโอ้โห
เนี่ยเป็น สิ่งที่ดีทีเดียวใครทำบุญเข้าโรงครัว
ไอ้หานี่ขนาดเปิดป้ายไอ้หาพ่อชื่อหลังคุณจำ
เองก็คุณค่า
ต่อ 100
ใช่ ใช่
ก็อยู่ที่โรงครัวนี้
นะ พ่อชื่ออะไร
เอามารับหลวงพ่อโสธรลูก
เฮ้ยใช่เหรอ
มารับหลวงพ่อโสธรต่อวันไหน
มาอยู่มือพ่อวินัยพ่อเนี่ยไอ้นี่ชื่อไม่ใช่ไม่ใช่ประวิ
ตอนนี้ท่านที่ได้เดินทางมาถึงนะก็ช่วยกัน
พ่อคือวินัยกูว่าเดี๋ยวโดนเตะโดนหน้าโดนกูโดนผ้าแล้วจะหนุ่ม
จ้าโชคดีลูก
นะ
งานประจำปีคืนนี้เป็นคืนแรกปี 2019 เห็นไฟสว่างสวาย
ลงดีหอมากูจะอาศัยมึงนั่งมึงก็ถึงจะหายโก ร้ายจริงๆคนนี้15 เหมือน
จาก
เอามาแล
กัน
สายตอนคน
ยก้ไปยก
ว
จากเห็นแล้ว
ไป
มาต่อบุญต่อแบงค์สัก
เขาลองไฟ
ไล่หมายเลข
คนละใบ
ขับรถมาถามว่า
ฟ้า
แบงค์
มีงาน
ฮัด10
เล็กแบงค์
ประจำปี
คะแนน
ใหญ่
เมื่อไหร่เห็นไฟสว่าง
หมายเลข 10หมายเลข 10 เต็มด้วยเต็มด้วยมาวงมือ
ตามศรัทธาโยมนะ 100 บาทเดี๋ยวจะมาเรามารับ
สมหน้ามึงสมหน้ามึงไอ้หาไอ้โรงพยาบาลสมหน้ามึง
หลวงพ่อโสธรนี้จ้ะ
งานบุญเริ่มแล้ว
100 บาทหลวงพ่อโสธร
ลิวันโล ลิวันโลพ่อเชื่อมอน
ประจำวันเกิดโยม
กุมภาพันธ์
ลายจริง
7 วัน7 คืน
ประจำวันเกิดเกิดวัน
ๆ
ได้
ไหน
เฮ้ยฟังฮะคนนี้บอกพ่อ
ทำบุญ
เฉพาะ 100 บาทเท่านั้นโยมนะ
นะ ซุป 3 ถุงนะแล้วจะปิด
วันนี้เลยจ้า
ปุ๊บเอาเว้ย
100 บาทหนึ่งองค์
มาเว้ยหมายเลข 6หมายเลข6 เด็กวัดเด็กวัด
ทอง น่าทำได้
เอาเหรอ
ให้เด็กวัดเด็กวัด
โบสถ์นั้นเปิดให้ท่านจับจองบริการได้ตลอดทั้งวัน
เวลาเบอร์มึงมาทำไมเนี่ยเบอร์ 3กูอยากจะ
สอง
ตอนเช้
รู้นะ
องค์
าตอนเพล
สององค์สององค์
มึงมาเพื่ออะไรวะ
สาย เช้า
ถามจริงๆนะเพื่อนอ่ะเพื่อนมาเพื่อ
ถวายเพล ได้ เพราะว่าพระไม่ได้
โชคดี
เออ
บิณฑบาต
จ้า
ไหนแล้วบอก
ท่านมีภารกิจ
เราไปกับเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเพื่อนได้แล้วเพื่อนสำหรับเพื่อน
มีหน้าที่ แบ่งหน้าที่ให้กับพระ
ใช่ เฮ้ยเพื่อน
เอาจับจอง
อย่าไปนะเว้ยแถวลับเบอร์อย่าไปนะตำรวจจะโดนเตะเลยนะฮะ
หลวงพ่อโสธรให้กับโยมนะก่อนหมด 100 บาท
โอดแดดโอ้
100 บาทมอบให้ของโยม
มา
พระเนี่ยยังไม่ได้นอน
เวลา9 นาที
นะต้องมากวาดวัดทำความ
ว่าต้องขอขอบคุณนะครับจากช่องยูทูบของต้อยเพชรเกษม
เฉพาะ 100 บาทนะโยมนะ
ขยะ
ด้วยครับน้องหมูเพียว
ที่เราอาจจะทิ้งไว้
มาแล้วบิลลี่เหลือกี่ใบ
ไปรวบรวม
เหลือกี่ใบเหลือกี่ใบ
เพื่อให้เขตนั้นได้ปรากฏอาทิ
10 ใบใบละ20 บาทเอาละครับ
100 บาทแล้วมอบให้แก่โยม
ว่าตัดผมร้านไหนไว้ห่า
ให้สะอาด
หลายจริงๆเว้ยผมสวยเว้ย
กว่าท่านจะจำวัดเนี่ยก็ดึกดื่นเพราะฉะนั้นในงานประเพณี
หลายเว้ยปีนี้แต่งโตหล่อที่หายมึงเอ้ยปีที่แล้วก็หล่อปีนี้ตัดผมใครตัดให้วะ
พระก็เลยไม่ได้ออกรับบาตร แต่ว่าท่านนั้นสามารถเข้ามา เอานำพระตาหารมาถวายได้ที่กองอำนวยการ
ไหนตัดผมเป็นหางเปียมันโจเลยเอาละครับเชิญซื้อกันนะครับ
ได้ที่กองอำนวยการนี้
รายได้ทุกบาททุกตังค์นี่
ไม่ว่าจะเป็นเช้ากับเพล
ร้านค้าร้านขายซื้อเลยน้ำมัน
แต่ว่าครัวนั้นก็นำถวาย
ขอบคุณขอบคุณ
หลวงพ่อโสธรจากวันไหนโยม
มาเลยฝั่งคนร้านค้าขอบคุณ
วันอาทิตย์
ตอนลาไป
ขอโชคดีโยมโชคดี
ทั้งเช้าทั้งเพลในโรงครัวที่ทำทุกวันจะนำเป็น
20 5 นาทีแรกพัดลมซื้อยังครับน้ำมันหรือเปล่า ลายเบอร์ 3 12แดง
ผู้หุ้มสี
ขโมยประเสริฐเด็กเชียงใหม่
เป็นนั้นพร้อมด้วยลูกทีม
เด็กเชียงใหม่นี่เขามีสถานที่ห้ามเลยนะวะ
เช้าเพลตอนเย็น
สันปะตอง
เลี้ยงกรรมการเลี้ยงทีมงานผู้ช่วยงานวัด
ตีไหลเข้าไปเหลือกี่ใบครับพี่จ๋า
เรียกว่า7 วัน 7 คืนทีมงาน
8 ใบแจ๋วจริงเลยฮะเดินหลับตาได้เลย
อยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลา
โอ้โหปีนี้โคตรหล่อเลย มาเป็นต้นตีน
ท่านจะร่วมเป็นเจ้าภาพโรงครัว
มันต้องอย่างนี้
ก็ติดต่อขอบริจาคได้
แล้วอย่าลืมนะครับซื้อบัตรก็ด้วยนะใบ 100 บาทใครจะซื้อมาเลยโอ้ขอบคุณแม่ค้า
ครัวของ ของผู้ช่วยเจ้าอาวาส เป็นขวัญกำลังใจลง
แม่ค้าร้านค้าอย่าลืมซื้อบัตรจะมีอยู่ 2 ท่าน
อาเชิญได้โยมเชิญจ้า
ก็ได้
ท่านซื้อไว้นะครับใบละ 100แล้ว
ปัจจัยเข้าโรงครัว
ทำบุญ 100 บาท
ท่านเขียนชื่อไว้2ใบท่านเก็บเอาไว้วันที่ 18
เรามอบหลวงพ่อโสธร
เจ้าวาดตำบล
กลับมา
เฉพาะ 100 บาทนะโยมนะ
ลายครับนี่ไอโอมนพคุณปัญญา
แจ้งความ
หลวงพ่อโสธรให้
แดงทำเตะไม่ถึง 800 ลายเต็มถ้าเตะไม่ถึง800มึงปัญญาอ่อนแน่
โรงครัว หรือว่าจะช่วยกันทำบุญเป็นค่าน้ำ
ตอนลาไปยี่
เอาเกิดวันไหนโยม
พัดลมนี่สวยจริงๆ
บริจาคช่วยค่าน้ำ
นะครับ ซื้อกันสำหรับบัตรการกุศลข้างหลัง20
จะบริจาคช่วย
15ของไทย
เพื่อแบ่งเบาภาระทางวัด
ใครนะ
ก็สามารถบริจาค
อ๋อเบอร์ 8อ๋อเบอร์8พี่กี้ก็ให้มาเตะเพื่ออะไรวะ ไม่มันยืนเมื่อยทั้งวันเลยจันนม
เราสร้างบุญสร้างกุศลกันโยมนะไปต่อไปก่อนบุญ
ตั้ง 9 โมงเช้านี่มายืนแตะขาโอ้ยโดดได้ด้วยนี่
คนละใบ
บริจาค
ใบเล็กใบใหญ่แล้วแต่ศรัทธาโยม
จ่าสิบเอก จ่าสิบเอกเสือร้ายจากเพชรบูรณ์
เรียกว่าท่านเข้ามา
สร้างกันทุกคน
ตอนรับ
พระคุณเจ้าก็จะบริจาค
ได้จ่าแล้วจ่าสิบเอกแล้ว
100 บาทเรามอบ
เดี๋ยวทีนี้ทำงานไปคิดก่อนจะเป็นจ่าสิบออก
หลวงพ่อโสธ ร
น้ำค่าไฟ
จะเป็นจ่าฮะ
ประจำโยมนะ
จะจ่าสิบออกไว้ฮะ
บริจาค
เฉพาะ 100 บาทเท่านั้น
อ้าว อย่าทำหน้าตายงอกแงงแงงล่ะ
แจ้ง
เอาแล้วอ้างมาแล้วครับใครซื้อกันแล้วดู เป็นน้ำมันใช่ไหมบิลลี่น้ำมันนะ โอเคน้ำมันขอบคุณครับพี่ใหญ่พี่สาวที่ซื้อไว้นี่ครับผมก็
เฉพาะ100 บาทโยมนะ
ขอขอบคุณอย่างสูงในช่วงตรุษจีนขอท่านมีความสุขอ่างเปาปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าเป็นปีมังกรนะครับเพิ่งผ่านพ้นมาไม่กี่วันนะครับ
เราแจกเฉพาะ 100 บาทเท่านั้น ใครทำบุญ100 บาทเราแจกหลวงพ่อโสธร
แล้วจะลืมซื้อบัตรไปละร้อยด้วยนะครับเป็นรถไฟฟ้า
ก็จะได้นำ
ซื้อไว้แล้วเขียนชื่อ ซื้อได้เลยนะ
ซึ่งเป็นหลวงพ่อ
ครอบครัวถูกพัดลมซื้อเลยคนละใบคนละใบแล้วมาวันที่
โสธรประจำวันเกิด
ฝ่าย
18ใบละร้อยเขียนไว้ บิลลี่เอามาโชว์เขามีซื้อไหมมา ใบละ100 บาทนี่
บุคคลอื่นมีจิต
15 15 รถที่เห็นอยู่นี่นะครับรถไฟฟ้านี่
ก่อนจะกลับบ้าน หรือว่าจะไปชมมหรสพ
รถไฟฟ้าแจกจริงรถไฟฟ้า ไม่ใช่แจกแต่ล้อนะพักไว้ทั้งคันนะข้างเบอร์
หรือ บุญสักคนละต่อแบง สักคนละใบ
ไม่ใช่ปีนี้แจกล้อปีต่อไปแจกล้อไม่ใช่นะทั้งคันเลย
ทำบุญแล้ว 100ขอให้โชคดีจ้า
ไม่ถอดไม่ถอดเขาให้เลยนี่ไงไอ้ยาเรียกไปหาไปซะแล้ว
มารับหลวงพ่อโสธร เฉพาะ 100 บาทเท่านั้นนะลูกนะ
เอาไปเลยครับ 100 บาทท่านซื้อเลยครับ
เฉพาะ 100 บาทเท่านั้น เราจะแจกหลวงพ่อโสธรก่อนจะหมด
นะครับใครอยากซื้อใบละร้อยมาเลยนะครับมันจะมี2ท่อนท่อนหนึ่งท่านเก็บไว้ท่อนที่สองส่งคณะกรรมการใบละ1
นะโยม
บาท
มาร่วมบุญวัดสารแดง
เก็บต้นขั้วไว้บิลลี่เอามาให้ด้วยข้างหลังเบอร์3อีก15นะครับเดี๋ยวถามได้เดี๋ยวถ้าพวกพี่สาวจะซื้อถามเลยนะครับเป็นรถที่เห็นที่นี่
มาถึงจ้า ต่อแบงต่อบุญสักคนละใบ
ไม่ใช่ปีนี้เอาล้อมาหนึ่งอันปีต่อไปอีกล้อคนอันจนครบ 5 ปีหนึ่งคันไม่ใช่นะครับใบละร้อย
นะ ต่อแบงต่อบุญสักคนละใบ 100 บาท
ใบละ 100 บาท
เราแจกหลวงพ่อโสธร
ไล่ก็เบอร์3
ประจำวันเกิดจ้า
12 คะแนน
เฉพาะ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
มาแล้วเว้ย 13 นาที13นะโอ้โห สมศักดิ์ศรีของกมลประเสริฐ
ก่อนที่จะหมดซะก่อนโยม
ครั้งสุดท้ายนี่นักกีฬาทีมชาติ
อ้าวหลานชาย
ตะกร้อทินลิงไม่ชินลง
ติดไว้ 100
คนนี้เราบอกถามว่าตะกร้อทินลง
ทวีวัฒนา
เหรียญทอง2 ปีซ้อน
เขตทวี
ระดับทีมชาติ
มารับหลวงพ่อโสธร
นี่ก็กรรมการผู้ตัดสินสมาคมตะกร้อประเทศไทยไปยืน
เกิดวันไหนลูกบอกเลย โชคดีจ้า
โบเบเบอร์ที่5โบ เบอร์4นี่เด็กบางบัววัดปทุมธานีพ่อชื่อคุณสำเริญ
โชคดีนะจ๊ะ
มีเมียแล้วมีลูกโตแล้วทำฟาร์มเห็ดขาย
100 บาทมารับหลวงพ่อโสธรจ้า
เบอร์4 นี่หาเห็ดโคนด้วย
ประจำวันเกิดนะจ๊ะ
หาไม่ได้นะ จะเอาขวาไม่มีขวาไม่มีก็มีเห็ดอยู่ดอกเดียวครับเห็ดดอกเดียวครับเห็ดโคลนเขาบอกเห็ดโคลนนะ ไอ้ทีนี้เอาบัตร
โยมพี่สาวมารับหลวงพ่อโสธรเร็ว
ไปร้อยอ่ะไป ละร้อยเอาให้เขาดูก่อน
ลูกกระหม่อม
บัตรรถอ่ะบัตรรถเนี่ย
มารับหลวงพ่อโสธร
ไปให้เขาดูให้ทางหญิงเขาดูว่าเป็นยังไงเบอร์ 10 ทั้งสุดท้ายที่พ่อแดน
เอาเกิดวันไหนจ้าว่าเกิดวันไหน รับหลวงพ่อโสธรแล้วก่อนจะหมดโยมนะ
บาฮัด วิศรุตศรีสวัสดิ์คู่กับปกวิท
ขอโชคดีจ้า
นี่
ติดตามได้ใน
คุณปวิทพ่อก็ชื่อคุณวินัย
เป็น
คุณแม่จำชื่อไม่ได้เราเรียกหนูแว่นใช่บอกว่าแม่ชื่ออะไรวะ
อยู่
ที่ว่าไปเด็กเปิดป้ายแล้ว150มึงจะไปเอากันอีกไอ้ห่าเอ้ยกูจะได้เป็นที่เนี่ย
พี่น้องชาวเชียงราย
เอาหลานชายมา
สมหน้ามึงสมหน้าพ่อเตะพ่อเตะ
เสา
จะได้
จะได้จัดศิลปะ
อย่าไปอย่าไป
ของชาวล้ว
ไอ้ห่า
ศิลปะของชาว
สมน้ำหน้าพ่อนี่หาปั้นลูกเก่งตัวเองไม่มีทีมเตะนี่
เป็นศิลปะของชาวเชียงรายวัน
เอามารับหลวงพ่อโสธรลูก
ศีรษะเบอร์ 7 10
เสา
เอาเกิดวันไหนลูกเกิดวันไหน
คะแนน
จะมี
ไปอยู่สุวัสดิ์นะเดี๋ยวไล่ปุ้มออก
คนชมตะกร้อลอดห่วงวัดศาลาแดงก็เยอะนะครับ
ทำไมไม่มีใครรักเพื่อนกูวะ
แต่มันไม่อยู่ในเฟรมกล้องครับ
เอาเดี๋ยวดูนะบัตรเบอร์ร้อยจะพึ่งไป
อยู่ข้างๆก็ยืนดูอีกก็เยอะครับ
ไปให้เขาดูไปเขาดูเลยไปเขาดูได้อุ้ยโทษ
วันแรกครับงานวันแรก
น้องชาวเชียงราย
ไปเขาดูได้อยากได้รถคันนี้ใช่ไหมบิลลี่รถคันนี้ป่ะ
วันนี้แอดมินก็มา เปิดคะแนนด้วยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะพูดเท่าไหร่
ใช่รถคันนี้ป่ะคันนี้รถ ไปเขาดูป่ะ
เดี๋ยวเปิดป้ายผิดครับเพราะว่าคะแนนแปรสามันต้องบวกเลขครับ
บิลลี่ไอ้หาจะไปให้ขับอะไรได้ชนเละเทะเลย ไอ้หาถ้าบิลลี่ขับไปนะกูว่าทั้งร้านนู่นยันคลองมึงเอาไม่อยู่หรอก
ประเพณีวัฒนธรรม
เอา100 บาทมารับ
ไอ้หารถ 30,000เนี่ยเสียค่าล้างเสีย 300,000 นะ
หลวงพ่อโสธร ขอโชคดีนะจ๊ะ
ให้พี่น้องชาวกรุงเทพได้ดูกัน
ขอโชคดีทุกคนเลยนะที่มาสร้างบุญสร้างกุศล
ไอ้หาแค่เดินจะไม่ไหวไอ้เพื่อนยุทธจะให้มันขับอีกโอ้โห
ต่อบุญต่อแบงกัน
เฮ้ยลูกเลยวะเพื่อน
นี้
นั่นแน่ไอ้หน้าฮอต
ภาพยนตร์มีอยู่สองที่นะครับ
จองไว้ก่อนนะจ๊ะ
ติดคะแนนนี้จ้ะ
ภาพยนตร์ก็อยู่หน้าโบสถ์
แม่ลายจริงๆเบอร์ 3นี่แต่ก่อนเนี่ยมาอยู่แถวท่าพระซอย 3 นี่
แล้วก็ทีมงานนี้ แล้ว มีนะจากภาพยนตร์นะครับ
วิ่งข้ามฝั่งดูวิ่งข้ามฝั่งนี้และเบิร์ดมั่งพีทอินมั่งเนี่ย
งานของมีน้อย ภาพยนตร์ตรงหน้าตะกร้อหลังตะกร้อเลิกนะก็จะมีภาพยนตร์ให้ชม
เล่นกันขี้เปิดเลยครับเอาศีรษะไป พอลามาฟังฮอตเวลาผ่านไป 16 นาที
ด้านหน้า ดนตรีนะครับดนตรีหลากหลายแนวนะครับ
4-1-3 เฮ้ยเบอร์ 8เข้ายัง
เราอาจจะไม่
ขณะนี้
เบอร์8 เข้ายัง
นะครับแดนเซอร์
เวลาผ่านไป 16 นาทีนะครับ
ฮะ
ทีมศิษย์วัด
นี้
เฮ้ยเบอร์ 8 เฮ้ยโก้ออกได้นะออกได้นะ
อินทาราม ทำคะแนนได้ 4-1-3 คะแนนครับ
ขึ้นมานำไปลงโซเชียล
ไม่รู้ว่าจะเป็นคนสวยสด
ดีมากกับตัว6 เฮ้ยเบอร์8ออกได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเหนื่อยอีกนะ
นะ ก็ มาสร้างบุญต่อแบงก์ต่อหลวงพ่อโสธรถ้าคนละเล็กคนละน้อย
พอพรุ่งนี้ก็ไปยืนกลางสนามอีก ไอ้ยาเอ้ยลงมาทำเพื่ออะไรวะ
อย่าเก็บใบเล็กใบใหญ่แล้วแต่คนศรัทธา
ทางเบอร์แหมแล้วคุยจังเลยพี่เอก็ไปกับผมก็ได้ไปกับผมก็ได้กูไม่ไปหรอก
พวกเรา
คู่เลยการอีกตัว
นอกจากทำบุญทำกุศล
มึงมามอไซค์มึงก็ถีบกูทิ้งเอามาไกลไป
ชมมหรสพแล้ว ก็ยังมี
ถ้าทำ 100
อาหาร
เขา
บาทมารับหลวงพ่อโสธร
โอ้ยคิงเขาไม่มาหรอก
อาหารรสชาติดี
ไอ้คิง โว้ไอ้คิงก็เซ็นสัญญาสุวัสดิ์ก่อสร้างแล้วเป็นตัวที่7แล้ว สำรองนะตัวสำรองนะตอนตัวจริงมีปุ่มคำอยู่ อย่าเอาครับเดี๋ยวเบลลี่ดูเบลลี่เอาบัตรมาให้พี่ก็ดูบัตรอะบัตรใบรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับเราซื้อไว้มา18มานะครับเขาจะจับวันที่18นะครับซื้อบัตรวันที่ 18เดี๋ยวผมว่าจะซื้อเหมือนกันทีนี้มันเหลือเยอะเดี๋ยวค่อยซื้อเพราะตังค์
โสธร ขอโชคดีจ้า
รอเดี๋ยวฮะ
ขอโชคดีนะจ๊ะ
ให้โอกาสท่านผู้ชมก่อน ตอนนี้มันมีอยู่เดี๋ยวผมซื้อแน่ อาจจะซื้อวันที่20ได้
ได้ประชาสัมพันธ์
หมดงานแล้วเหรอ โบกมือโบกมือ โบกมือ นกบางคนปัญญาแดงจะเตะไม่เข้ามึงปัญญาอ่อน
จะได้รับฟัง
เอา อมใส่เลยอม ฟาฮัดฟาฮัดถามจริงนะเบอร์10นะมึงใส่ถุงเท้าข้างเดียวเพื่อ
ญาติโยมที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาก็ดี
อะไรวะ
หรือว่าเพิ่งมาก็ดี
ไอ้ห่าแล้วหมันเขี้ยวไอ้ห่า
เชิญนี่เลยจ้า
ใส่เพื่ออะไรวะหรือหมาฆ่าปะวะ
หรือจะไปกราบนมัสการ
เอา
หลวงพ่อชินราชก่อนก็
เฮ้ยไป แล้วเว้ยปอนแล้วก็รู้เฮ้ย
หรือว่า จะมา
กรรมการบริหารสมาคมด้วยหมายเลข
ต่อแบงค์ต่อบุญ
8วโลทรจอมจ้อย
มาป่าลอยฟ้ากับพระแดงก็เชิญนะจ๊ะ
เสือลายจากคนแดนเพชรบูรณ์
ก่อนจะกลับบ้าน หรือว่าจะไปชมมหรสพ นะ
ดาวเหรอ บุญที่ห้าแล้วโอ้โห
ก็ แวะติดแบงค์
อ้วน อ้วนสั่งคันเดียวสองถ้วยเลยวะ
ต่อแบงค์ต่อบุญกันก่อน
โอ้ที่หายแล้วมึงเอ้ย
100 บาทมารับหลวงพ่อโสธรจะวัดเกิดเลยจ้ะ
15เลยนะเพื่อนอะไรหาตัวกูโคตรอายหา
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
แล้วใครสั่งมาวะสองถ้วยเลยเว้ย โอ้อ้วนไหวไหมอ้วนไม่ไหวนะไม่ไหวก็ให้เพื่อนยกได้ ไอ้เพื่อนเรา
หรือว่าจะทำบุญกับโลงศพ
นิตามีคะแนนมีคะแนนเฮ้ยจะ 19 นาทีนะจ่าต้า
ไร้ญาติ หรือว่าจะลอยเทียน
เดี๋ยวปีหน้าเจอแน่นี่นะนิชามาเลยเทในโน้ตในโน้ต
ประจำวันเกิด นะ ถวายสังฆทาน ที่อุโบสถหลังใหญ่เลย
สิบเอกสิบเอกหนุ่มโน้ตหนุ่มโน้ตอนุพงษ์ช่อหัว ทอบอกเขาเรียกอาจารย์ทางเซ็กศาสตร์ นี่แหละ ไอ้อา
มาสร้างบุญสร้าง
เห็นเขามีหน้าออกภาษาเข้าภาษาได้ไม่ได้หาไม่ไป
ต่อแม่ต่อบุญคนละแม่คนละใบ 100 บาทมารับ
ลูกตะเลิง นั่งมือเบอร์
พระประจำวันเกิดนะจ๊ะ
6เด็กวัดว่องไว ฉายา